สอนใช้สคริปต์เทรดปั้นจาก สามร้อยห้าสิบ บาท เป็น เจ็ดพันสองร้อย บาท ด้วยสูตร Winning Martingale ชนะ ห้า ไม้ติดกันเลย
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆมาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลยมือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับและใครยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรีมีเงินทดลองให้เล่นฟรี หนึ่งหมื่น เหรียญสามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติมสามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลยและในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ
อันดับแรกนะครับก็เข้ามาที่ตัวแพลตฟอร์มของ แปด เอ็กซ์ Trade นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆทักไปขอโค้ดตัวสคริปต์นะครับจากตัวแอดมินสำหรับใครที่ยังไม่มีตัว เอ็ม เอ Cross นะครับจะเป็นตัวสคริปต์ลูกศรแบบนี้ส่วนวิธีการติดตั้งนะครับก็มาที่ตัวชี้วัดตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่ตัวสคริปต์นะแล้วก็มากดเพิ่มด้วยตัวเองครับแล้วก็ลากคุมทั้งหมดเลยแล้วกดลบออกไปนะครับแล้วเราก็วางตัวสคริปต์นะครับที่เพื่อนๆได้รับจากแอดมินลงไปพอเราวางเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มบันทึกนะครับพอเรากดปุ่มบันทึกเสร็จเนี่ยมันจะขึ้นชื่อมานะครับว่าตัวสคริปต์เนี่ยนะครับเป็นตัวชื่ออะไรก็จะเป็นตัว เอ็ม เอ Cross นะครับที่ผมใช้อยู่เป็นลูกศรแบบนี้นะครับอ่าและวิธีการใช้งานเนี่ยนะครับเรามาที่ตัวสคริปต์ตรงนี้นะครับมากดเลือกตัว เอ็ม เอ Cross นะครับ แล้วให้เพื่อนๆตั้งค่านะครับตัวสคริปต์เนี่ยจากสองให้เปลี่ยนเป็นเลขสามนะครับมันจะเป็นเส้นสามกับเส้นห้าเป็นเส้น เอส เอ็ม เอ นะครับแล้วเราก็กดเลือกใช้นะมันก็จะขึ้นมาเป็นตัวลูกศรแบบเนี้ยเข้ามาในกราฟของเรานะครับโดยผมจะเทรดโดยจะใช้กราฟเป็นตัวหนึ่งนาทีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลุยเทรดนะครับปั้นพอร์ตกับตัวสคริปต์นี้กันนะด้วยสูตร Winning Martingale โอเคครับก็มาอยู่กันออเดอร์แรกนะครับเป็นคู่ จี บี พี ยู เอส ดี นะครับเป็น Time Frame หนึ่งนาทีนะครับตรงนี้มีสัญญาณลูกศรสีแดงชี้ลงนะครับก็ผมมองว่าไอโซนข้างบนแถวเนี้ยนะครับโซนแถวเนี้ยนะครับมันคือตัวแนวต้านของกราฟนะครับมีโอกาสที่กราฟเนี่ยจะวิ่งลงได้ผมก็จะใส่เนาะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับเป็นตัวออเดอร์แรกเนาะถ้าผมชนะเนี่ยนะครับสามร้อยห้าสิบ บาทผมจะได้กำไรอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับจุดสิบสาม สตางค์แบบนี้นะครับเวลาผมชนะไม้นี้นะผมก็จะเอาเนี่ยนะครับทุนบวกกับกำไรแล้วก็ไปเทรดในไม้สองต่อนะครับในที่นี้นะครับพอร์ตผมเริ่มอยู่ที่ สามพันเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็มาลุยเทรดเทคนิค Winning Martingale เวลาเรายิ่งชนะนะเรายิ่งลงเงินไปเยอะนะครับโอเคเราก็จะมากดลงออเดอร์นี้กันนะครับเข้าแถวบริเวณแนวต้านตัวสคริปต์เนี่ยถ้าเข้าตามตัวสคริปต์เนี่ยชนะไปแล้วเนาะตรงนี้ชนะไปแล้วแต่ตรงเนี้ยผมมองว่ามันขึ้นมา test แนวต้านมีโอกาสจะลงไปได้นะครับก็เลยลองลุยเทรดดูนะครับตรงนี้ ก็เปิดออเดอร์แรกมาครับ แถวแนวนะครับ แถวแนวมาปุ๊บ ตอนแรกคิดว่าแรงไม่น่ามากพอ แต่ตอนนี้นะ แท่งเทียนทะลุขึ้นไปแล้วนะครับ เรามารอลุ้นกันว่าออเดอร์นี้มันจะลงมาได้หรือเปล่า เปิดมาออเดอร์แรกของเราขอ win หน่อยลูกลงมา เอาละครับ กราฟเริ่มลงมาแล้วครับ ในช่วง สามสิบ วินาทีสุดท้ายนะครับ ถ้าเราแพ้เราไม่ต้องทบไม้นะครับ เราก็ไปหาจุดเข้าใหม่นะ อ่ะ เรารอลุ้นกันอีกประมาณ ยี่สิบ วิ มันจะลงมาได้หรือเปล่านะครับ ราคาค่อนข้างปิ่มเลยตรงนี้นะครับ ยังไงครับ อีกประมาณ สิบ วิสุดท้ายนะครับ สิบ วิสุดท้ายยังไงครับ สิบ วิสุดท้ายแล้ว ลงมาได้ไหม ลงมาได้ไหมนะครับ หุ้ย เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้ว แรงเริ่มมาแล้วนะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห หวานเจี๊ยบ <laughs> เปิดออเดอร์แรกของเรานะครับ ก็เรียบร้อยเต็มคาราเบลนะ loss กันมาเลยนะ เห็นไหมตอนนี้พอร์ตผมเหลืออยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะครับ เดี๋ยวก็ไปหาจุดเข้าใหม่นะ โอเคครับ สำหรับออเดอร์ที่สองของเรานะครับ ก็จะมาเริ่มกันอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้นะครับที่ผมดูตรงนี้นะ เป็นคู่ อี ยู อาร์ เจ พี วาย นะครับ กราฟเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่โซนบริเวณแนวต้านนะครับ โซนเนี้ยนะครับจะเป็นโซนที่แบบ เอ่อ ไส้เทียนนะครับ ค่อนข้างเยอะอยู่ด้านบนอย่างนี้นะครับ แล้วไม่มีแท่งไหนนะครับที่จะพุ่งทะลุผ่านขึ้นไปนะครับ ก็มองว่ากราฟเนี่ยนะครับแถวเนี้ยเป็นแนวต้าน ถ้ากราฟมันขึ้นมาแถวบริเวณนี้นะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะย่อลงมาได้นะครับ ก็เลยเลือกเข้าที่แถวแนวต้าน บวกกับตรงนี้มีลูกศรมาด้วยนะครับ ถ้าแท่งเทียนเนี้ยวิ่งขึ้นมาข้างบนนะครับ ผมก็จะทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงโอเคครับ ก็มาลุยกันเลยจ้า รอแท่งเทียนนะครับ วิ่งขึ้นมาสู่ข้างบนนะ แล้วเราก็ อ่ะ โอเค มันวิ่งขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะครับ เราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อลง เห็นไหมครับ บริเวณโซนข้างบนมันคือโซนแนวต้านนั่นเอง กราฟมันอยู่ในช่วงของ โซน sideway นะครับ ก็เลยมองว่ากราฟน่าจะย่อลงมาได้นะครับ ก็เลยเลือกตัดสินใจเปิดออเดอร์แรกที่บริเวณโซนแนวต้านนะครับ มารอลุ้นออเดอร์นี้กัน โอเคครับ ห้า วิสุดท้ายครับ ตอนนี้ สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะมาแล้วนะครับ ได้กำไรมาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ สำหรับไม้ถัดไปเราจะเอากำไรตรงนี้นะครับ สองร้อยเก้าสิบแปด บาท ไปบวกกับ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะเป็น หกร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ ในการที่เราจะเทรดไม้ถัดไปกันโอเคครับ สำหรับคู่ จี ยู นะครับ ตรงนี้มีสัญญาณชี้ขึ้นนะครับ ลูกศรสีเขียวนะ เดี๋ยวผมจะรอย่อให้กราฟมันย่อลงมาราคาดี แล้วก็จะเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นไปนะจ๊ะ แบบนี้จ้า เนื่องจากเห็น volume แถวนี้มีน่าจะมีโอกาสดีดกลับขึ้นไปได้นะครับ โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยบอกดีดกลับขึ้นไปได้ สงสัยเรารีบเข้าไปหน่อยนะ เห็นลูกศรมันมานะครับ ก็เลยรีบกระโดดเข้าไป จริงๆอ่ะ อาจจะรอแถวแนวรับข้างล่างเนี้ยนะ ก็น่าจะ work กว่า อันนี้ก็รีบร้อนเข้าไปหน่อยนะครับ โอเคครับ ก็อีก สามสิบ วิสุดท้าย จะมีปาฏิหาริย์หรือเปล่า มารอลุ้นกันครับ ห้าวิสุดท้ายครับผม สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยนะครับ ก็แพ้ไปตามระเบียบเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทเหมือนเดิมนะครับ เล่นเซตใหม่เนาะ เราก็จะเล่นกันแบบนี้นะครับ จนกว่ามันจะชนะติดกันได้หลายๆไม้แล้วมันก็จะคุ้มทุนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาออเดอร์ใหม่ในการเข้ากันนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นคู่ จี บี พี ยู เอส ดี นะครับ ตรงนี้เป็นโซนแนวรับนะครับ โซนแนวรับตรงนี้ทรงกราฟเนี่ยนะครับ มันเป็นกราฟแบบ sideway ถ้ากราฟมาโดน sideway ตรงนี้มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นมาได้นะครับ เห็นไหมว่ากราฟลงมาดีดขึ้น ลงมานะครับ วิ่งขึ้นลงมา วิ่งขึ้นลงมา แล้วก็วิ่งขึ้นนะครับ ทรงกราฟมันแบบนี้นะครับ ผมลงมาแถวเนี้ยก็เลยจะเปิดออเดอร์ buy นะครับ เริ่มกันที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ let's go ไปลุยกันเลยจ้านะครับ ก็เปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นมานะครับ มารอลุ้นออเดอร์นี้กันว่ากราฟเนี่ยจะกลับตัวขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ของ จี ยู นะครับ จี ยู ขึ้นไปลูก ยังไงครับ สาม สอง หนึ่ง โอเคนะครับ มันดีดขึ้นมานะครับ ก็ชนะไปนะแบบหวุดหวิดนะ เกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับสำหรับ จี ยู นะจ๊ะ โอเคครับ สำหรับออเดอร์ที่สองเราก็จะเอากำไรนะครับมาบวกกับทุนเนาะ ก็จะเป็น หกร้อยสี่สิบแปด นะครับ ก็มาหาจุดซิ่งกันต่อจ้า ออเดอร์ที่สองของเราเนาะ ก็อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบแปด นะครับ เราก็เล็งว่าไอ้บริเวณเนี้ยนะครับ บริเวณเนี้ยสังเกตจากแท่งเทียนตรงนี้เนาะ ว่ามันเป็นแท่งแบบกลืนกินเนาะ อันนี้ก็กลืนกินเหมือนกัน ก็มองแนวโน้มว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นมาได้ โดยมีโซนแนวต้านอยู่ข้างบนตรงเนี้ยนะครับ มองว่ากราฟจะกลับตัวขึ้นไปได้ก็จะเปิดออเดอร์ buy ที่ตรงนี้นะครับ ก็ let's go มาลุยกันเลยจ้าสำหรับออเดอร์ที่สองนะครับ กราฟย่อมาเราก็เปิดออเดอร์ซื้อขึ้นไป เพราะว่าเห็นมันเป็นแบบกลืนกินแท่งมาแล้วนะครับ แรงกำลังดีเนาะ ก็เลยเลือกเข้ามาตรงนี้นะครับ สามวิสุดท้ายครับ สอง หนึ่ง โอ้โห หวานเจี๊ยบเลย ปิดเสมอนะครับ ปิดเสมอแต่ผมอันนี้เทรดอยู่ในดิจิตอลนะครับ ผมก็เลยขาดทุนไปนะครับ แต่ถ้าเทรดใน Binary เนี่ยจะได้ทุนคืนนะครับ ตอนนี้ทุนผมเหลือ สองพันสี่สิบ แล้วนะครับ ก็เล่นแบบนี้นะครับ เล่นทีละ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ทีละ สามร้อยห้าสิบ ก็เทรดกันไปเรื่อยๆ อันนี้ตรงนี้ก็ย้ำอีกทีนึงเนาะ ก็ลงมาย้ำเนี่ย เราก็เปิดที่ สามร้อยห้าสิบ นะ เพราะว่าตรงนี้มันมีแนวรับอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าดูประวัติแท่งเทียนก่อนหน้าเนาะ ตรงนี้ก็น่าจะมีโอกาสดีดขึ้นไหมนะครับ มารอลุ้นกัน ห้าวิสุดท้ายครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห เอาตั้งแต่ไม้แรกเลย <laughs> โอเคครับ ก็โดนไปนะครับ คิดว่ามันจะกลับตัวแต่มันก็ไม่กลับตัวเนาะ แท่งมันใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้พอร์ตของเราเหลือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เนาะ ก็ลดมาประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว มา เดี๋ยวเราก็มาหาจุดเข้ากันดีๆหน่อย เราก็จะเริ่มที่ สามร้อยห้าสิบ นะ มาดูกันว่าเราจะตีพอร์ตกลับขึ้นมาได้ไหมสุด Winning Martingale โอเคครับ วันนี้ช่วงนี้กราฟ sideway ค่อนข้างเยอะเนาะ อันนี้คู่ จี ยู ก็เป็น sideway นะครับ แล้วก็แถวบริเวณ sideway แถวนี้นะครับ ก็คือแถวตรงนี้นะครับ มีแนวรับเนาะ เห็นไหมครับ มีแท่งใหญ่ดีดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่าแนวรับค่อนข้างแข็งแรงตรงนี้ เห็นไหมแนวรับค่อนข้างดี โดนปุ๊บดีดปั๊บ โดนปุ๊บดีดปั๊บ ตรงนี้แท่งแดงเทลงมาย่อก็ไม่หลุดแนวตรงนี้นะครับ มองว่าแนวตรงนี้เป็นแนวสำคัญ มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปได้นะครับ ก็เลยเลือกที่จะเปิด order buy เริ่มกันที่ สามร้อยห้าสิบ เหมือนเดิมนะครับ ก็ let's go ไปลุยกันเลยจ้า เปิด buy ขึ้นมานะครับ ที่ สามร้อยห้าสิบ คู่ จี ยู นะครับ อ่ะ ที่โซนบริเวณแนวรับแบบนี้นะครับ กราฟจะขึ้นไปได้ไหม มารอลุ้นกัน โอเคครับ เหลือ สิบ วิสุดท้ายนะครับ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะไปนะจ๊ะ จี ยู ออเดอร์แรกหวาน จี เอฟ สามร้อยห้าสิบ นะครับ สำหรับออเดอร์ถัดไปเราก็จะเอากำไรบวกกระทุนนะ ก็จะเป็น หกร้อยสี่สิบแปด นะครับ ก็ไปหาจุดเข้ากัน โอเคครับ สำหรับออเดอร์แรกของเราเนาะที่ใส่ไปเนี่ยนะครับ เป็น สามร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ เราบวกกำไรมา สองร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ก็มารวมกันเป็น หกร้อยสี่สิบแปด เนาะ โซนนี้เป็นโซนบริเวณแนวรับนะครับ ข้างบนก็เป็นแนวต้าน ตรงนี้ทำหางยาวนะครับ ทำรูปแบบที่จะวิ่งขึ้นเนาะ ข้างล่างไส้ยาวอย่างเงี้ยนะครับ มีโอกาสแท่งถัดไปวิ่งขึ้นมาชนที่แนวต้านนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเป็นโซน sideway กราฟลงมาวิ่งนะครับ มันก็จะวิ่งอยู่ในกรอบแบบนี้นะครับ เมื่อถึงแนวรับกราฟก็จะดีดขึ้นเพื่อไปชนแนวต้านนะครับ โอเค เราก็ทำการเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นมานะครับ อ่ะ รอกราฟมา โอเค ราคาแถวราคาเปิดเนี้ยนะครับ ก็กดเข้าไปเนาะ อันเนี้ยนะครับ มารอลุ้นกันนะครับว่าออเดอร์นี้นะครับ จะเป็นไปอย่างที่เราคิดไหมเอ่ย ตอนนี้ผมมีเปิดกลุ่มเทคนิคลับนะครับ โดยกลุ่มเทคนิคลับจะเป็นกลุ่มไลฟ์สดเทรดทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณ สามถึงสี่ รอบต่อวันนะครับ และตัวผมเนี่ยก็มีไลฟ์พาเทรดด้วยนะครับ ทุกวันจันทร์พฤหัสนะครับ เวลาบ่ายสามและมีสอนเทคนิคลับพิเศษนะ จะเป็นในวันศุกร์ช่วงเวลา หกโมงครึ่งนะครับ และในวันเสาร์นะครับ ผมก็มีไลฟ์พาเทรดเช่นกัน เจอผมได้ช่วงเวลาบ่ายสองนะครับ ใครที่อยากจะมาเทรดกับผมด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ มีไลฟ์พาเทรดทุกวันเลยนะครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วย รีบเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ เข้ามาศึกษากันก่อนนะครับ ว่ามันใช่สำหรับตัวคุณหรือเปล่านะ ถ้าแอดมินถามนะครับว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ให้บอกเขาไปว่าจากโค้ด เจ ที พี ครับ ห้า วิสุดท้ายครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยนะครับ ก็ชนะไป โอเค ชนะกัน สอง ออเดอร์ติดแล้วนะครับ สำหรับออเดอร์ที่สาม เราก็จะเอาทุนบวกกับกำไรนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเนาะ โอเคครับ สำหรับออเดอร์ถัดมาเป็นออเดอร์ที่สามของเราเนาะ เราชนะกัน อันนี้ออเดอร์หนึ่ง ออเดอร์สองนะครับ สำหรับออเดอร์สองเราก็เอาทุนนะครับ ที่เราใส่ หกร้อย กว่าบาทนะครับ แล้วก็บวกกำไรเนี่ยนะครับ เราก็จะได้มาอยู่ที่ไม้สามจะใส่ไปอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ใส่ไปที่ หนึ่งพันสองร้อย โซนนี้เป็นโซนบริเวณมีแนวรับย่อยๆนะครับ ตรงนี้มีสัญญาณการซื้อขึ้น และเราเลือกราคาที่ดีกว่าราคาเปิดนะครับ ราคาเปิดคือตรงนี้ แต่กราฟมันวิ่งลงมานะครับ เข้าสู่โซนตรงนี้นะครับ แถวไส้อันเก่าเนี่ย ผมก็จะทำการเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้น โอเค ก็ let's go กันสำหรับไม้ที่สามนะครับ เปิด buy มาแล้วที่บริเวณไส้เทียนนะครับ ที่บริเวณนี้ อ่ะ มารอลุ้นกันนะครับ ในช่วง สามสิบ วิสุดท้ายนี้ ห้า วิสุดท้ายครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็ชนะติดกัน สาม ออเดอร์แล้วนะครับ พอร์ตเห็นไหม เวลาเราชนะติดกันเนี่ย พอร์ตของเราเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ สามพันห้าร้อยหกสิบสอง บาทแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเทรดกันไม้ที่สี่ เราก็จะเอาทุนนะครับ บวกกับกำไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปเทรดไม้ถัดไปกัน let's go โอเค สำหรับออเดอร์ที่สี่ของเรานะครับ เหมือนเดิมนะครับ เอาทุนบวกกับกำไรนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับผม เลขสองสองสองเลยนะ โอ้โห สวยเลขสวยนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ เป็นจุดนะครับ เป็นจุดแนวรับย่อยนะครับ แนวรับย่อยแล้วเกิดลูกศรสีเขียวตรงนี้นะครับ แล้วแรงเทียนนะ แรงเทียนเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าเริ่มชะลอตัวนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปได้ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นแท่งใหญ่เหมือนแบบคล้ายๆอ่ะ engulfing เนาะ แต่ว่าอ่ามันก็กลืนกินแท่งแดงมาหน่อยแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่กราฟจะกลับตัวตรงนี้ได้นะครับ ผมก็จะเปิด order buy ซื้อขึ้น ก็ let's go เปิด buy จ้านะครับ เปิด buy มาแล้วนะครับ มารอลุ้นกัน สามสิบ วิสุดท้ายนะครับ จะขึ้นไปได้หรือเปล่าจ้า โอ้โห ขึ้นไปสวยงามเลยครับ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยนะครับ ออเดอร์ที่สี่ ชนะกันมา สี่ ออเดอร์ติดนะครับ พอร์ตตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ ห้า พันสี่ร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ ชนะกันอย่างต่อเนื่อง โอเค เดี๋ยวเราจัดกันสัก ห้า ไม้เนาะ แล้วไม้ถัดไปนะครับ เราก็จะเหมือนเดิมเอากำไรบวกทุนนะครับ แล้วก็ไปลุยไม้ถัดไปกัน โอเคครับสำหรับออเดอร์ที่ ห้า ของเรานะครับ ก็จะเอาทุนบวกกับกำไรนะครับ ก็จะใส่อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสิบสี่ บาทนะครับ อ๋อตรงนี้นะครับเป็นมีลูกศรสีเขียวชี้ขึ้นมานะครับ ถ้าสังเกตพฤติกรรมของตัวแท่งเทียนเนี่ย อันนี้คือเป็นแท่งเทียนใหญ่ที่มันกลืนกินแท่งเล็กเนาะ ซึ่งอยู่ในโซนตรงนี้นะครับ ผมมองว่าอ่าตรงนี้ผมจะไม่เน้นเข้าราคาเปิดเลย เพราะว่ามันมันค่อนข้างเสี่ยงเนาะ ก็เลยเลือกจะเข้าที่แถวเส้นตัว เอส เอ็ม เอ นะครับ เอส เอ็ม เอ สาม ตรงนี้นะครับ ลงมาแตะแถวบริเวณเส้นเนี่ย ก็จะกดปุ่ม buy ขึ้นไปเลย โอเค มาลุยออเดอร์ที่ ห้า กันเลยครับ รอกราฟเทลงมานะครับ อ่ะกราฟเริ่มเทลงมาแล้วนะครับ อีกสักหน่อยนึงนะครับ อีกสักหน่อยนึงได้ไหม อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็เปิด buy ขึ้นมา ออเดอร์สุดท้ายของเรานะครับ ออเดอร์ที่ ห้า จะรอดหรือจะร่วงนะครับ มารอลุ้นกัน โอเคครับ เหลือไม่ถึง สิบ วิแล้วนะครับ ห้า วิสุดท้ายครับผม สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะจบงานกันไปนะครับ ชนะ ห้า ไม้ติดครับ ก็พอร์ตเราทำกำไรได้ไปประมาณ ห้าพัน เนาะ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ เพราะว่าทุนของเรา สามพัน นะ ตอนนี้พอร์ตอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด บาท โดยการชนะ ห้า ไม้ติดกันเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับสูตรเทรด Winning Martingale นะครับ ในช่วงแรกของเราเนี่ยขาดทุนกันประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ กว่าจะจับจังหวะกราฟได้นะครับ พอเราจับจังหวะกราฟได้แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีการชนะต่อเนื่องกันติดกัน ห้า ไม้แบบนี้นะครับ พอร์ตของเราก็โตไวเนาะ ที่เราเทรดกันทีละ สามร้อย สามร้อย เนี่ยนะครับ ก็ก็เสี่ยงไม่เยอะนะ ก็เหมือนกับเทรดไปหาจุดเข้าสวยๆเนี่ย แต่พอเจอจุดเข้าดีๆ เห็นไหมครับ ว่ามันยิงยาวยัน ห้า ไม้เงี้ยนะครับ เราก็จะพอร์ตจะโตไว อันเนี้ยเป็นสายแบบปั้นพอร์ตเนาะ ก็จะทำให้พอร์ตเราโตไว เรียกว่าสูตรเป็น Winning Martingale นะครับ จริงๆต้องดูแนวรับแนวต้านประกอบแล้วก็พฤติกรรมแท่งเทียนเข้ามาช่วยในการวิเคราะห์แม่นยำมากขึ้นนะครับ ใครสนใจนะครับ เรียนพฤติกรรมแท่งเทียนแนวรับแนวต้านนะครับ ก็เข้ากลุ่มเทคนิครับกันมาได้เลยนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็ต้องเรียนรู้ฝึกฝนทดลองเทรดกันก่อนนะครับ เพราะว่าทุกเทคนิคก็ไม่มีเทคนิคไหนที่จะเอาชนะตลาดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมอยากปั้นพอร์ตอยากเทรดไปพร้อมโค้ชนะครับ ก็สามารถกดเข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ และใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ ก็มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอ มันมีบัญชีให้ทดลองด้วยนะครับ มีเงินฝึกทดลองในตลาดจริงนะครับ ซึ่งมีเงินให้ทดลองเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ก็สามารถกดเล่นๆในการฝึกฝนได้นะครับ เมื่อเรามั่นใจแล้วก็ค่อยเติมเงินจริงเข้ามาเทรดนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ